เดี๋ยวแพงอยู่แล้วสัตว์ถ้านอนนอนนะถ้าอยู่กับหมอคืนละพัน
ได้รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างใคร
ให้บอยเก๋ป่ะ
เพราะผมก็ไม่รู้จักเก๋ไปเจอกันที่นู่น
อ๋อ ไปกับใครครับไป
ผมจะรู้ว่า ไม่รู้ คืออย่างนั้นผมจะเซฟ
เดี๋ยวไปนั่งหน้า เดี๋ยวไปนั่งหน้า
หลวงพี่นั่งหน้า
อ๋อ เดี๋ยวบอกทางด้วย
และเรียนเชิญท่านจุดธูปที่หน้าหีบศพเรียนเชิญครับ
อกุศล ธัมมา อัพยากตา กายสมิสมวจลังนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวาคันธาลัมมโพธ ปาลัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยังวาปนาลัมปตาสมิสามเยปัสโส โหติอวิปาลโตภะคาคมโนอภะคาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโก คะเลติโก อะระหังอะระหังตายปฏิปันโน ปุคโลอุปสัจจิขันโทปรมัตโตสโตโส นาติยะเหวังวะตัมเพ อาจานาหินิหังคันติปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาจปรมา นเตนะปฏิสัจจิกาจปรมา นาติมิจา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกะละมุลาสัพเพเตธัมมากุศล เยกุศลมุเลนะเอกมูล เยวาปานะกุศลมูลเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมาจโยอธิปติปัจจโยอนันตร จโยสมณปัจจโยอัญญมัญญ นิสยปัจจโยอุปโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อาทิป จโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ครับช่วงนี้เจ้าภาพมีอาหารว่าง ก็นั่งรับรองท่านผู้มีเกียรติได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่จะฟังพระสวดพระอภิธรรมจบที่4จบสุดท้ายอีกหนึ่งจบครับ
ลำดับต่อไปขออนุญาตทอดผ้าบังสุกุลครับรับผ้าไปก่อนนะเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันขออนุญาต ตั้งนะโมพร้อมกันนะ
ครับก็เชิญตั้งนะโมพร้อมกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาสาธุครับวางผ้าลงภูสายโยงวางด้านฝาผ้าครับ วางเสร็จแล้วนั่งพนมมือครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาสัพเพสัตตามรันติจะมะลิงสุจะมะลิสะเล ตาเทวหังมะลิสานินาทิเวเอกส สโย ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค หายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัทธานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ครับ เชิญกราบพระพร้อมกันครับ